ครั้งที่สี่ของเราเนี่ยจะเป็น แนวคิดพื้นฐานทางอภิปรัชญานะครับ ตรรกศาสตร์แล้วก็จริยศาสตร์ แนวคิดพื้นฐานทางอภิปรัชญาตรรกศาสตร์และจริยศาสตร์นะครับ ซึ่งบางเรื่องมันก็จะง่ายๆนะครับ พื้นฐาน บางเรื่องนี่ก็จะยากหน่อยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะไม่ค่อยได้เป็น เรื่องที่เราเห็นเป็นรูปธรรมได้อย่างชัดเจนเหมือนกับคราวที่แล้ว คราวที่แล้วเราเริ่มต้นด้วยการดูกรณีตัวอย่างนะครับ ซึ่งพอเป็นกรณีตัวอย่างเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวทำให้เราเห็นภาพพจน์ได้ชัดเจนกว่า วันนี้มันจะเป็นเรื่องของ แนวคิดที่มันเป็นนามธรรมนะครับ แต่ว่ามันเป็น concept พื้นฐานซึ่งเราจำเป็นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจมันอยู่ เพื่อที่ทำให้การที่เราสามารถไป คิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะสิ่งต่างๆเนี่ยมันกระจ่างขึ้นนะครับ คือปกติเวลาที่เราจะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่มีพื้นฐานแนวคิดอยู่เลยนะครับ มันทำให้ความเห็นของเราเนี่ยเป็นความเห็นเหมือนกับความเห็นทั่วไปนะครับ ชอบไม่ชอบเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับ แต่มันไม่สามารถที่จะแจกแจงมโนทัศน์ออกมาเป็นส่วนๆและทำให้มันเห็นว่ามันมีความสมเหตุสมผลกันหรือไม่อย่างไรนะครับสำหรับโครงสร้างเนื้อหาในบทที่สองนะครับ วันนี้ก็เราก็จะแบ่งเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆนะครับ แล้วก็จะมีหัวข้อย่อยๆอยู่สิบเอ็ดหัวข้อ หัวข้อใหญ่ข้อแรกนะครับ ก็คือว่าความจริงคืออะไร เราจะเริ่มต้นจากการพูดคุยถึงเรื่อง ความไร้ระเบียบมาสู่ความเป็นระเบียบนะครับ จากไร้ระเบียบสู่มีระเบียบ ในภาษาอังกฤษมันเป็นคำว่า chaos นะครับ แล้วก็ cosmos นะครับ ลำดับต่อมาเป็นเรื่องจากศรัทธาสู่ปัญญานะครับ faith and reason นะครับ แล้วก็มี หัวข้อเรื่องมนุษย์คือสิ่งที่มีเหตุผลหรือว่า man is a rational being นะครับ ตรงนี้ต้องแก้ซะหน่อยนะครับโทษที ส่วนหัวข้อที่สี่ก็เป็นปฏิทัศน์ของเซโนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลายอย่างนะครับ แต่เดี๋ยวเอาให้ดูสักอย่าง แล้วก็ ลำดับต่อมาเป็นกฎแห่งความคิดนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ซึ่งมันต่อเนื่องมาจาก เรื่องกฎแห่งความคิดนั่นแหละ ในส่วนของหัวข้อใหญ่หัวข้อที่สองนะครับ เรา จะมาขบคิดกันถึงเรื่องความดีว่าความดีมันคืออะไรนะครับ โดยที่ เราจะมีการเข้าไปทำความเข้าใจกับ concept พื้นฐานทางปรัชญานะครับ แต่ละ concept คู่แรกนะครับ คู่แรกเราจะพูดถึงสัมบูรณ์กับสัมพัทธ์นะครับ absolute กับ relative ต่อมาเราพูดถึงเรื่องของวัตถุวิสัยกับภาวะวิสัยนะครับ เรื่องของ objective กับ relative เดี๋ยวโทษที อันนี้พิมพ์ผิด subjective นะครับ ภววิสัยนะครับกับ อวิสัย แล้วก็จะมีเรื่องของคุณค่าภายในนะครับกับคุณค่าภายนอก intrinsic นะครับกับ extrinsic value นะครับ แล้วก็มีการกระทำทางศีลธรรม moral action แล้วก็สุดท้ายจะเป็นความกระอักกระอ่วนใจทางศีลธรรมหรือว่า moral dilemma ครับรวมทั้งหมด โครงสร้างวันนี้เราจะมีสองหัวข้อใหญ่สิบเอ็ดหัวข้อย่อยแล้วก็สิบห้าคำถามอันนี้ก่อนที่เราจะเดินทางไปในแต่ละจุดนะครับขอให้นักศึกษาเตรียมกระดาษนะครับเตรียมกระดาษปากกาดินสอเนี่ยเขียนลงไปในกระดาษด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีการเก็บเก็บงานที่พวกเราตอบคำถามสิบห้าคำถามเนี่ย หลังจากที่เราเรียนเสร็จนะครับซึ่ง ตรงนี้ก็จะมีคะแนนด้วยนะครับดังนั้นก็ขอให้ทุกคน ลองคิดแล้วก็ลองเขียนดูนะครับไม่ต้องกังวลหรือกลัวว่ามันจะผิดนะครับเพราะว่ามันเป็นการถามทัศนะความเห็นของเราเฉยๆนะครับเรามองยังไงเราคิดว่าเป็นยังไงก็ตอบไปตามที่เราที่เราเห็นตามนั้นนะครับหัวข้อที่หนึ่งนะครับความจริงคืออะไรนะครับพอเรามาคิดในเชิงปรัชญาเนี่ยเราจะคิดถึงเรื่องนี้ยังไงนะครับเดี๋ยวไปที่อย่างแรกก่อนอันนี้เป็นการไล่ไปถึงที่มาที่ไปนะครับเรื่องราวพื้นๆมาตั้งแต่สมัยอดีตนะครับในโบราณในยุคโบราณในยุคโบราณมันมีคำอยู่สองคำจริงๆทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่า เราจะเริ่มต้นที่คำคำแรกคือ chaos ก่อนนะครับมันมายังไงในสมัยโบราณเนี่ยครับมนุษย์ในทุกสังคมเนี่ยเขาเองก็ยังไม่ได้มีความรู้เพียงพอที่จะไปเข้าใจปรากฏการณ์ต่างๆรอบตัวได้นะครับคราวนี้เวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความอันตรายเนี่ยแล้วเราก็กลัวนะครับเราไม่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่เราไม่มั่นคงปลอดภัยครับความรู้สึกที่เราไม่ปลอดภัยเนี่ยมันทำให้มนุษย์ไม่ว่าจะอยู่ในเผ่าพันธุ์ใดๆก็ตามเนี่ยพยายามที่จะอธิบายธรรมชาติรอบตัวนะครับซึ่งพวกเขาเองก็ไม่รู้นะไม่เข้าใจอ่ะคือคาดเดาเอาไม่ได้เนี่ยว่ามันว่ามันเป็นยังไงเนี่ยด้วยการที่จะให้คำอธิบายว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่เหนือธรรมชาตินะครับหรือว่า super natural เรื่องเหนือธรรมชาติก็คืออะไรก็คืออย่างเช่นสิ่งที่เราเอ่อสิ่งที่เราอาจจะควบคุมนะครับหรือว่าเข้าใจไม่ได้ซึ่งมันเป็นเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆเรื่องความมหัศจรรย์ต่างๆนะครับก็อย่างเช่นเรื่องเทพเจ้าเทพยดาต่างๆพวกนี้ภูตผีจิตวิญญาณอะไรแบบนี้พวกนี้เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติหมดคราวนี้เมื่อเรามองไปในสังคมยุคยุคโบราณเนี่ยสังคมยุคโบราณไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกนะครับวัฒนธรรมใดเนี่ยมันมีความเชื่อนะครับมีตำนาน มีสิ่งที่ยึดถือเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติด้วยกันทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละสังคมถึงแม้ว่าจะมีภูตผีปีศาจหรือว่าเทพยดาต่างๆมากมายเนี่ยแต่ว่ามีลักษณะไม่เหมือนกันคือลักษณะต่างๆของพวกทวยเทพเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ล้วนแล้วแต่มีบรรดาทวยเทพหรือภูตผีปีศาจด้วยกันทั้งนั้นนะครับอายุตัวอย่างเช่น ในประเทศไทยนะครับในบ้านเราเนี่ยถ้าเวลาเราได้ยินเสียงฟ้าร้องนะครับฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ยเราก็พยายามจะอธิบายและเข้าใจมันว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าเป็นในสมัยโบราณอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้มองว่ามันเป็นเหตุเป็นผล อะไรมาตามธรรมชาติอะแต่ก็จะไปมองว่ามันเป็นเรื่องของเทพอะ มีเมขลากับรามสูรเนี่ยรามสูรขว้างขวานเนี่ยทำเกิดฟ้าแลบขึ้นมามันก็อธิบายในทำนองแบบนั้นซึ่งมันก็ว่ากันไปนะครับต่างๆนานาหรือว่าอย่างพื้นดินเนี่ยเราก็มีคำอธิบายว่าเป็นพระแม่ธรณีนะครับเรื่องของน้ำเป็นพระแม่โพสพอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นความคิดที่มาจากอินเดียแหละแล้วก็ มีแพร่กระจายอยู่ทั่วไปในในในแถบเซาท์อีสเอเชียในแถบอุษาคเนย์นะ เราไปดูที่ญี่ปุ่นก็มีนะครับจีนก็มี หรือว่าไกลออกไปนะครับอย่างอียิปต์หรือในกรีกเนี่ยก็มีเหมือนกันทุกๆที่ล้วนแต่มีเทพของตัวเองนะครับไม่ว่าจะอยู่ในอารยธรรมที่ใหญ่โตหรือว่าเผ่าพันธุ์เล็กๆในป่าเนี่ยพอไปดูแล้วก็มีความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติกันมาก่อนทั้งนั้นเลยมนุษย์ของเราเนี่ยตอนที่ ดั้งเดิมเนี่ย ไม่มีความรู้นะครับหรือว่า มุมมองความคิดที่เพียงพอที่จะควบคุมหรือเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ก็จะมีออกมาทำนองแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับคราวนี้พื้นฐานความคิดความเชื่อแบบพวกนี้นะครับมันก็มาจากพื้นฐานความคิดที่ว่าสรรพสิ่งต่างๆรอบตัวเราเนี่ยมันไร้ระเบียบนะครับมันสับสนวุ่นวายโกลาหลเนี่ยแล้วมันก็จะมีสิ่งวิเศษนะที่มีพลังเนี่ยที่คอยบันดาลให้เกิดอะไรขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นพอเวลาที่เทพเจ้าหรือว่าสิ่งเหนือธรรมชาติต่างๆมันมีอารมณ์แปรปรวนเนี่ยเออมันก็จะเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆขึ้นเกิดทุกภัยนะครับจะเกิดสิ่งดีหรือไม่ดีมันก็มาจากอารมณ์แปรปรวนต่างๆของเหล่าเทพพวกนี้นะครับในสภาวะที่ธรรมชาติรอบตัวไม่มีระเบียบเนี่ยมันวุ่นวายสับสนโกลาหลเนี่ยเรียกรวมๆกันว่าเป็นแนวคิดที่มองว่ามันเป็น chaos ครับ chaos หรือความไร้ระเบียบต่อมาพอมนุษย์เริ่มที่จะสามารถเอาเหตุผลเนี่ยไปทำความเข้าใจธรรมชาติได้นะครับคือความหวาดกลัวเนี่ยและความต้องการที่จะมั่นคงปลอดภัยเนี่ยมันก็มีอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่เวลาที่เราไม่เข้าใจเนี่ยแล้วเราคิดว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติเนี่ยเวลาที่จะทำให้ความรู้สึกเนี่ยมันหายไปนะครับทำให้ดำรงชีวิตดำเนินชีวิตต่อไปได้เนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องทำให้ความกลัวเนี่ยมันมันสงบลงอ่ะนะครับเกิดความ มั่นคงปลอดภัยในชีวิตเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเอาอกเอาใจ สิ่งเหนือธรรมชาติพวกนี้นะครับก็คือต้องไปบูชาบวงสรวงเทพเจ้าต่างๆประกอบพิธีกรรมเนี่ยมันก็เกิดความเชื่อขึ้นเวลาที่เราอยากจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้มาจากการที่เราคิดหรอกครับมันก็มาจากการที่เราพยายามที่จะติดต่อสื่อสารกับสิ่งที่ที่มีอำนาจมีพลังอำนาจซึ่งอยู่ไกลออกไปนะครับเราจะเห็นได้ว่าเออเราเราก็จะต้องมีพวกโหรพวกร่างทรงต่างๆนะครับ เพื่อที่จะมาช่วยในการประกอบพิธีกรรมนะครับหรือว่า ให้คำพยากรณ์ทำนายต่างๆนะครับฝนตกฝนไม่ตกนะครับหรือว่าจะมีเหตุเพศภัยอะไรหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องพึ่งพวกนี้นะครับอย่างบ้านเราเนี่ยยกตัวอย่างเช่นในสมัยก่อนเวลาที่แห้งแล้งเนี่ยฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลขึ้นมาทำยังไงมันก็ต้องทำพิธีอ่ะพิธีเอาแมวไปแห่ขอฝนอย่างเงี้ยเพื่อเราก็รอคอยว่าจะมีฝนตกลงมาจริงๆคือมัน มันก็เป็นความคิดแบบเป็นความเชื่อนะครับในเวลาที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจธรรมชาติอ่ะมันจะออกมาในรูปนี้นะครับ แต่ว่าในภายหลังเนี่ยต่อมาพอมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะใช้เหตุผล ทำความเข้าใจธรรมชาติได้นะครับไปสังเกตไปรวบรวมข้อมูลนะครับอธิบาย ที่มาที่ไปของเรื่องราวต่างๆได้เนี่ยก็จะมองเห็นว่าธรรมชาตินั้นน่ะจริงๆแล้วมันมีรูปแบบที่เข้าใจได้ครับคือมันมีกลไกที่แน่นอนเป็นระเบียบแบบแผนน่ะสามารถที่จะอธิบายทำนายแล้วก็คาดการณ์ต่างๆได้ แนวคิดแบบนี้หรือมุมมองที่มองธรรมชาติว่ามันมีระเบียบเนี่ยและสามารถเข้าใจได้เนี่ยมันก็เป็นคำอีกคำหนึ่งครับซึ่งเราเรียกว่า cosmos นะครับขณะที่เคส chaos เนี่ยมันไร้ระเบียบนะครับ cosmos เนี่ยมันมันมีระเบียบและถ้าเรามีความเข้าใจมากพอเนี่ยเราจะเข้าใจมันได้นะครับทำนายได้คาดการณ์ได้ เวลาที่เรามองสิ่งที่เราไม่เข้าใจนะครับมีอำนาจเหนือกว่านะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะเป็นเหตุเป็นผลน่ะไม่เป็นเหตุเป็นผลเลยอันนั้นมันคือ supernatural ใช่ไหมหรือเหนือธรรมชาติในขณะที่สิ่งที่เข้าใจได้นะครับเป็นเหตุเป็นเหตุเป็นผลมีระบบระเบียบเนี่ยอันนี้มันจะเป็นธรรมชาติพอมนุษย์เริ่มมองว่าทุกอย่างรอบตัวนะมันไม่ใช่เรื่องซุปมันไม่ใช่เรื่อง supernatural นะแต่ว่ามันเข้าใจได้นะมันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นเรื่อง natural พอคิดแบบนี้ปุ๊บความพยายามในการที่จะค้นหาเหตุผลของธรรมชาติต่างๆเนี่ยแล้วก็จะเข้าไปกำกับควบคุมนะครับซึ่งทำให้ชีวิตเนี่ยมีความปลอดภัยสามารถที่จะดำเนินชีวิตกันต่อไปได้เนี่ยมันก็เริ่มเกิดขึ้นนะครับแล้วมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพอเราเข้าใจปุ๊บเนี่ยความกลัวมันก็จะน้อยลงนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะควบคุมได้นะครับอย่างตัวอย่างเช่นแต่ก่อนเนี่ยในสมัยโบราณพอเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยก็จะไม่เข้าใจว่าอยู่ๆเนี่ยเออมันเกิดแผ่นดินไหวได้ยังไงนะครับมันทำไมถึงร้อยวันพันปีมันไม่มีไม่มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นทำไมถึงตอนนี้มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นแล้วผู้คนก็ล้มตายแต่ว่าพอเราเข้าใจกลไกตรงนี้ได้มีการศึกษานะครับมีการอธิบายด้วยเหตุผลเนี่ย เราก็จะรู้ว่าอ๋อแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแบบนึงนะครับซึ่งถ้าเราสามารถที่จะถอดแพทเทิร์นของมันมาได้นะครับรวบรวมเหตุปัจจัยที่ทำให้มันเกิดขึ้นมาได้เราก็จะเข้าใจมันได้หลังจากนั้นก็จะมีการ ประดิษฐ์คิดค้นเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยในการที่เราจะทำนายไงเพื่อที่จะมาเตือนภัยนะครับคาดการณ์ล่วงหน้าว่าแผ่นดินไหวมันกำลังจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่พอเรารู้ตัวล่วงหน้าแล้วเราก็สามารถที่จะเตรียมตัวรับมือได้นะครับเราสามารถที่จะ สร้างที่อยู่อาศัยที่มีความพร้อมรับมือกับแผ่นดินไหวในระดับต่างๆได้ยกตัวอย่างเช่นในประเทศที่ เกิดแผ่นดินไหวถี่ๆนะครับบ่อยๆอย่างเช่นญี่ปุ่นอย่างเงี้ย การก่อสร้างของเขามันก็เป็นเทคโนโลยีที่ถูกประดิษฐ์ออกมานะครับเพื่อรองรับกับการเกิดแผ่นดินไหวอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เป็นเพราะว่าเขาเองเขาก็รู้ว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยมันมีธรรมชาติ สภาพตามธรรมชาติเป็นอย่างไรชาวกรีกเองก็เช่นกันครับเดิมทีชาวกรีกเนี่ยก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดจากเทพเนี่ยแหละก็มีเทพทั้ง ที่อยู่บนเทือกเขาโอลิมปัสนะครับมีเทพอื่นๆอีกมากมายมีซีอุสนะครับมีเฮรามีโพไซดอนอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะและการที่จะมีชีวิตที่ปลอดภัยเนี่ยก็ต้องไปบวงสรวงบูชาเทพเจ้าให้ถูกต้องนั่นแหละทีนี้ต่อมาพอชาวกรีกบางส่วนเนี่ยหันมาอธิบายสิ่งต่างๆรอบตัวด้วยเหตุผลน่ะปรัชญามันก็ถือกำเนิดขึ้นครับเราจะเห็นได้ว่าบทที่หนึ่งบทแรกสุดของเราเราพูดถึงเรื่องปรัชญาคืออะไรใช่ไหมเป็นความรู้พื้นฐานทางปรัชญาเอ๊ะบทนี้ก็ต้องเป็นบทที่สามแล้วสิบทที่สามแล้วนะครับถ้านักศึกษายังจำได้ก็คือว่าเราพูดถึงว่ามีนักปรัชญาคนแรกก็คือทาเลสนะครับ แล้วก็ ทาเลสเนี่ยเกิดขึ้นก่อนโซเครติสนะครับถ้าเราย้อนกลับไปสังเกตดูนักปรัชญาในยุคทาเลสเนี่ยครับก่อนที่จะเกิดโซเครติสเนี่ยเขาถามคำถามเรื่องอะไรคือปฐมธาตุของโลกใช่ไหมล่ะจะเห็นได้ว่าคำถามที่เขายกขึ้นมาเนี่ยทาเลสพยายามตอบ พอทาเลสพยายามตอบแล้วคนอื่นก็ก็ไม่เห็นด้วยกับทาเลสอ่ะเห็นว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่าทุกคนก็เสนอคำตอบตัวเองออกมาพร้อมกับเหตุผลเนี่ยไม่ว่าแต่ละคนจะตอบต่างกันมากน้อยสักเพียงใดเนี่ยแต่ทุกๆคนเนี่ยไม่มีใครคิดเลยครับว่ามันมาจากเทพไม่มีใครคิดอีกแล้วครับว่าซีอุสเป็นผู้ให้กำเนิดทุกคนก็อธิบายเช่นบางคนบอกว่าน้ำบางคนบอกว่าไฟใช่ไหมบางบางคนบอกว่าทั้งดินน้ำลมไฟบางคนบอกว่าเป็นอะตอมเนี่ยเนี่ยแหละครับมันเริ่มต้นการคิดว่าธรรมชาติรอบตัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติและธรรมชาติเนี่ยมันเข้าใจได้พอจะเข้าใจได้ปุ๊บมันต้องให้คำตอบหรือคำอธิบายเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ในธรรมชาติตรงเนี้ยปรัชญามันถึงได้อุบัติขึ้นอ่ะมันถือกำเนิดขึ้นมานับตั้งแต่จุดนี้ แล้วเหตุผลเนี่ยมันก็ได้กลายเป็นเครื่องมือหลัก ในการทำความเข้าใจเรื่องต่างๆในชีวิตต่อมาเรามาดู หนังนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่พูดถึง เส้นทางที่มันคู่ขนานกันอยู่นะครับระหว่างความเชื่อหรือว่าศรัทธาเนี่ยกับ ปัญญาหรือว่าเหตุผลเนี่ยซึ่งบางครั้งมันก็พอจะไปด้วยกันได้นะครับบางครั้งมันก็มีความขัดแย้งกัน นะครับเรื่องราวเหล่านี้มันก็ดำเนินมาตลอดนะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ยังดำเนินมาอยู่นะครับ หนังเรื่องสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเนี่ยเป็นหนัง เก่าแล้วเหมือนกันนะครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าแล้วก็เป็นเรื่องราวของ เป็นเรื่องราวของเอ่อเด็กหนุ่มนะครับเด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่ง ก็พื้นเพก็เป็นคนในหมู่บ้านเนี่ยเกิดแล้วก็เติบโตมาที่หมู่บ้านนี้ตลอดอันนี้หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านริมแม่น้ำโขงเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำโขง แล้วก็มีหลวงพ่อคนหนึ่งซึ่งเขาก็เป็นเหมือนกับเป็นปูชนียบุคคลนะเป็นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านในในพื้นที่ซึ่งชาวบ้านก็ให้ความนับถืออันนี้เด็กคนนี้ก็เป็นเด็กวัดซึ่งโตมาโตมากับเรื่องศาสนานะครับโตมากับหลวงพ่อโตมากับวัดเนี่ยแหละเขาก็มีความผูกพันคุ้นเคย กับคติความเชื่อต่างๆเหล่านี้คราวนี้คนที่อยู่ที่ ริมแม่น้ำโขงเนี่ยเขาก็มีความเชื่อเรื่องพญานาคไง นะครับแล้วก็ความเชื่อเรื่องพญานาคของคนที่อยู่ในแถบในแถบพื้นที่นั้นน่ะก็จะมีความเกี่ยวข้องผูกพันกับศาสนาพุทธเนี่ยอย่างแยกไม่ขาดเลยนะครับก็คือ นาคเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเป็นเรื่องเหนือธรรมชาตินะครับเป็นเป็นสัตว์ในตำนานนะครับเป็นตำนานความเชื่อเราว่าบางคนก็เชื่อว่ามันมีอยู่นะครับบางคนก็เชื่อว่ามันมันไม่ได้มีหรอกอะไรเงี้ย แต่ว่าในความเชื่อเนี่ยสำหรับคนที่เชื่อเนี่ยก็เขาก็เห็นว่าพญานาคเนี่ยมันมีลักษณะที่มันส่งเสริมนะครับแล้วก็เกื้อหนุนศาสนาในตำนานทางศาสนาพุทธเองอ่ะก็มีเรื่องเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคอยู่คราวนี้เด็กหนุ่มในหมู่บ้านเนี่ยก็พอโตขึ้นก็เดินทางออกจากออกจากบ้านของตัวเองไป ไปอยู่ในเมืองนะครับไปศึกษาแล้วก็ได้รับความรู้จากวิทยาการตะวันตกเนี่ยซึ่งพอเอ่อไม่ใช่วิทยาการตะวันตกซะทีเดียวหรอกครับก็คือเป็นวิทยาการสมัยใหม่ไม่ว่าจากมาจากแหล่งไหนของโลกก็ตามนะครับเป็นวิทยาการสมัยใหม่ซึ่งมันเป็นฐานความคิดความเชื่อทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันต้องการ การอธิบายด้วยเหตุด้วยผลนะครับแล้วก็สามารถพิสูจน์ได้พอหนุ่มคนนี้พระเอกเนี่ยเขาไปอยู่ในข้างนอกนะครับอยู่ในเมืองแล้วก็ได้รับการศึกษาเนี่ยเขาก็มีมุมมองความเชื่อที่แตกต่างจากคนในหมู่บ้านพอเขากลับมาที่หมู่บ้านเนี่ยมันก็เกิดมันก็มีช่วงที่เป็นเทศกาลงานสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเนี่ยมันเป็นช่วงที่คนเขาจะหลั่งไหลมาดูความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับก็คือบั้งไฟพญานาคแล้วก็เชื่อว่าดวงไฟที่ผุดขึ้นมาจากน้ำเนี่ยมากมายในช่วงในช่วงสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเนี่ยมันเป็นอภินิหารที่พญานาคแสดงขึ้นมาเพื่อที่จะสักการะบูชาหรือว่า แสดงอิทธิปาฏิหาริย์มาทางศาสนานะครับอันนี้การที่มีปาฏิหาริย์ต่างๆเหล่านี้ปรากฏการณ์ต่างๆซึ่งมันดูเป็นเรื่องปาฏิหาริย์เหล่านี้มันก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยยิ่งมีความนับถือศรัทธาในศาสนามากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้ความหวังกับผู้คนอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับเด็กหนุ่มคนนี้เวลาเขากลับมาที่หมู่บ้านเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นความเชื่อที่แบบเหลวไหลอ่ะมันไม่จริงหรอกก็เชื่อกันไปมันพิสูจน์ไม่ได้นะเขาก็มีแนวโน้มนะครับที่จะมองเรื่องพวกนี้ในทางที่ไม่เชื่อซะมากกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างสั้นๆนะครับเป็น trailer สั้นๆของหนังเรื่องนี้สักนิดนึงเผื่อสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้เลยนะครับจะนึกภาพออกมาได้ชัดเจนขึ้น ก็หนังเรื่องสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับก็เป็นหนังที่ มีชื่อเสียงมากนะครับในในยุคที่มันออกมาฉายในโรงใหม่ๆนะครับก็เป็นหนังที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งอ่ะที่วงการหนังไทยจะเคยผลิตมาเลยนะครับอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างนะครับมันก็เป็นเรื่องราวความความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนในหมู่บ้านนะครับซึ่งก็มีความเชื่อที่ต่างกันแล้วก็หนังเรื่องนี้มันสามารถเอามาใช้ ในวิชาของเราได้หลายอย่างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยความเชื่อความเชื่อระหว่างคนในหมู่บ้านเองนะครับแล้วก็มันก็มีคนนอกหมู่บ้านเข้ามาด้วยเนี่ยรวมทั้งตัวเอกทั้งคู่เนี่ยมันแตกออกเป็นสองฝ่ายครับมันแตกออกเป็นสองฝั่งนะครับฝั่งหนึ่งเชื่อว่าเรื่องพญานาคไม่มีอ่ะเป็นพวกที่ไม่เชื่อเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับพวกนี้จะใช้คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์นะครับมาอธิบายหมดเพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดบั้งไฟพญานาคขึ้นเนี่ยพวกฝั่งเนี้ยก็จะพยายามอธิบายนะครับแล้วก็พิสูจน์ให้ได้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับก็อธิบายเช่นว่ามันเป็น ผลของ ผลทางเคมีนะครับ ของสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับว่ามันเกิดอันนั้นมาโดนกับตรงนี้ทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอีกฝ่ายนึงนะครับเขาก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องที่เฮ้ยมันไม่สามารถที่จะไปหาคำที่จะอธิบายแบบนั้นได้ได้หรอกนะครับแต่ว่าตัวเอกเขาไปเจอด้วยไงตัวพระเอกเขาไปเจอด้วยว่าไอ้บั้งไฟเนี่ย มันก็มี คนจงใจทำขึ้นมาเหมือนกันนะแล้วคนที่จงใจทำขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้ทำมาเพื่อว่าตั้งใจจะ หลอกลวงผู้คนหรอก แต่ว่าทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะ พยายามสร้างความหวังนะครับสร้างศรัทธาให้กับ ผู้คนในหมู่บ้านเนี่ยได้มีได้ได้มีชีวิตที่มีความหวังต่อไปแต่คราวนี้เวลาที่ไปเห็นว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนี่ยเขาก็เขาก็เกิดคำถามในใจรุนแรงเลยว่าเอ้าแล้วถ้าบั้งไฟพญานาคเนี่ยมันถูกคนสร้างขึ้นอย่างเงี้ยแล้วไปทำให้ผู้คนหลงเชื่อคิดว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติอย่างเงี้ยอย่างนี้มันก็เท่ากับเป็นการหลอกลวงสิถึงแม้ว่ามันจะมีเป้าหมายนะครับมีเจตนาที่จะทำให้เกิดเป้าหมายที่ดีเนี่ยแต่ว่าถ้าการกระทำมัน มันมันไม่ถูกมาตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้การกระทำเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ถูกไปด้วยได้ยังไงนะครับมันก็เป็นเป็นคอนฟ lict อ่ะมันเป็นความขัดแย้งระหว่าง คนในหมู่บ้านรวมทั้งความเป็นความขัดแย้งในใจของตัวละครด้วยนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเรื่องราวก็ดำเนินมาในจุดที่มันก็ถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วก็คลี่คลายไปในแบบที่ถ้าคนยังไม่เคยดูก็จะก็จะเดาไม่ออกนะครับก็จะคาดเดาไม่ได้ว่ามันจะจบลงแบบนี้นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้ามีโอกาสไปลองไปดูกันนะเพราะว่าหนังมันก็หาดูง่ายด้วยรู้สึกว่ามีคนเอาฉบับเต็มมาลง YouTube ก็มีเหมือนกันแต่ว่าภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่คำถามแรกของเราในวันนี้นะครับก็คือนักศึกษาคิดว่าสิ่งเหนือธรรมชาติเนี่ยมันมีอยู่จริงไหมครับเราสามารถคิดเรื่องนี้ได้ออกอย่างน้อยๆก็เป็นสองทางนะครับคือถ้าคิดว่ามันมีอยู่จริงเนี่ยเพราะว่าสรรพสิ่งต่างๆนะครับมันก็มีบางอย่างที่มันเป็นเรื่องธรรมชาติแหละใช่แต่ว่ามันก็มีบางอย่างเหมือนกันนะที่มันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติอธิบายไม่ได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ประสาทสัมผัสของเราเนี่ยไปรับรู้ได้ทั้งหมดพวกนี้ก็คือฝั่งที่เขาเชื่อว่ามันมีอยู่จริงนะสิ่งเหนือธรรมชาติอีกแนวหนึ่งก็คือว่าไม่มีอยู่จริงหรอกทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเป็นเรื่องธรรมชาติหมดอยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจมัน ได้ทั้งหมดหรือยังเท่านั้นเองนะครับอ่าสำหรับนักศึกษาคิดว่ามีอยู่จริงหรือว่าไม่มีอยู่จริงครับขอเสียงโหวตก็ได้ครับเดี๋ยวเข้ามาดูเสียงโหวตสักหน่อยอ่าใครคิดว่าสิ่งที่เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติเนี่ยมันมีอยู่จริงบ้างครับยกมือเลยครับ มีไหมครับมีใครเชื่อว่ามันมีเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่บ้าง อืม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืมอืม อันนี้ฝั่งของ มีเรื่องเหนือธรรมชาตินะครับก็คือไม่ใช่ว่าทุกเรื่องหรอกแต่มันก็มีอยู่อะไรเงี้ย ก็มีอยู่ โอเคครับ มีใครคิดว่าทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมชาติไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเรื่องเหนือธรรมชาติบ้างครับ ไม่มีเลยนะครับทุกอย่างเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับเป็นธรรมชาติหมด อืม อืม อันนี้เรื่องทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับไม่มีเรื่องเหนือธรรมชาติไม่มีสิ่งเหนือธรรมชาติอยู่จริง อืม เราก็มีทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ใกล้เคียงกันมากนะครับใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันมากเหมือนกับว่า เอ่อทางเหนือธรรมชาติอาจจะมากกว่าเล็กน้อยนะครับแต่มันใกล้กันมากเลยนะฮะใกล้กันมาก อันนี้มีใครมีเหตุผล ที่จะ คิดว่าที่จะเสนอไหมครับว่าทำไมเราถึงเชื่อแบบนั้นนะครับจะพิมพ์ตอบหรือจะเปิดไมค์ตอบก็ได้ครับ หรือพูดก็ได้ครับ อ่าทำไมถึงคิดว่า ถึง มีทำไมถึงคิดว่ามีเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่ครับหรือว่าไม่มีก็ตาม
อาจารย์คะหนูขออนุญาตตอบได้ไหมคะ
เชิญเลยครับ
อาจารย์เคยเห็นลมไหมคะ
ลมเหรอครับ
ใช่ค่ะอาจารย์เคยเห็นลมไหมคะ
ลม ก็ก็เห็นจากการที่มันไปโดนสิ่งนั้นสิ่งนี้
แล้วอาจารย์รู้สึกถึงลมไหมคะ
โดนไป อะไรนะครับ
อาจารย์รู้สึกถึงลมไหมคะ
รู้สึกถึงลมไหมก็เวลาที่มันโดนตัวเราก็รู้สึกครับ
ใช่ค่ะนั่นมันเป็นกรณีเดียวกับสิ่งเหนือธรรมชาติเลยค่ะ บางครั้งเราอาจจะมองไม่เห็นแต่เรารู้สึกได้ถึงมันว่ามันมีอยู่อะค่ะ
อืม ครับครับ เพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะเคยรู้สึกถึงมันได้บางคนก็อาจจะ ยังไม่เคยรู้สึกถึงมันใช่ไหม
ประมาณนั้นค่ะอาจารย์
อืมครับครับ โอเคมีมีใคร จะตอบอีกไหมครับ เรื่องเหนือธรรมชาติมีหรือไม่มีกันแน่ อันนี้พิยดาบอกว่าเพราะว่าเรื่องบางเรื่องวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้อืม อืม อ่ะอย่างเรื่องถ้าเราเฉพาะเจาะจงไปที่เรื่องธรรมชาติอ่ะเอ้ยเรื่องของพญานาคเนี่ย ในห้องนี้มีใครเชื่อเรื่องพญานาคบ้างครับ มีไหม สุรเชษฐ์นะครับบอกว่าคิดว่าไม่มีจริงนะครับเพราะว่า เชื่อในวิทยาศาสตร์ที่ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ก็ยังไม่เข้าใจในส่วนนั้นๆมากพอนะครับ ก็คือเดี๋ยวถ้าถ้าค้นหาไปไปถึงจุดหนึ่งแล้วจะเข้าใจในที่สุดนี่แหละอืม โอเค อ่าถ้าไม่มีใคร เปิดไมค์ตอบก็เดี๋ยวไปต่อนะครับ คือมันก็เป็นเรื่องที่ แบ่งกันเป็นสองแนวสองฝ่ายกันมาอย่างนี้เนิ่นนานแล้วครับเนิ่นนานถึงแม้ว่าวิทยาศาสตร์จะเจริญก้าวหน้า แค่ใดก็ตามนะครับ เราก็ไม่สามารถ คือเราก็ยังไม่สามารถที่จะเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยหรือว่าเรื่องเหตุเรื่องผลเนี่ยไปทำความเข้าใจทุกอย่างได้นะครับมันก็ยังเหลือบางเรื่องอยู่ดี เหลือเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้างเรื่องนั้นบ้างเรื่องบ้างเพราะฉะนั้นทุกมุมต่างๆในโลกเนี่ยไม่ใช่แค่เมืองไทยนะครับทุกที่ในโลกเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ มีเรื่องที่ยังอธิบายไม่ได้ด้วยกันทั้งนั้นแล้วก็ก็จะมีผู้คนมากมายเลยที่ที่คิดว่าเรื่องเหนือธรรมชาติมันมีอยู่นะครับเมื่อกี้รู้สึกจะเป็นธนัญชนกใช่ไหมก็บอกว่า มันสัมผัสได้นะนะมองไม่เห็นแต่ว่ามันมันรู้สึกได้สัมผัสได้นะครับซึ่ง มันก็พอจะทำให้เชื่อได้ว่ามันก็มีอยู่นะไม่ใช่ไม่มีนะครับ โอเคแต่ว่าตรงนี้มันก็อาจจะอยู่ที่แต่ละคนเพราะว่าแต่ละคนอาจจะมีบางคนอาจจะไม่เคยสัมผัสได้อะไรเงี้ยซึ่งทำให้เรื่องข้อถกเถียงเนี้ยมันก็เลยยังคงอยู่ต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าความคิดความเชื่อเรื่องพวกนี้ข้อถกเถียงเนี้ยมันจะยังคงดำเนินอยู่หาข้อยุติไม่ได้นะครับแต่ว่าทุกคนก็จะยอมรับแหละร่วมกันแหละว่ามนุษย์เองน่ะเป็นสิ่งที่มีเหตุผลสิ่งที่มีเหตุผลที่ว่าหมายถึงว่าต่อให้เราไม่สามารถจะเข้าใจทุกอย่างได้ในตอนนี้แต่อย่างน้อยๆเนี่ยตัวเหตุผลก็เป็นเป็นเรื่องที่เรามีอยู่แล้วก็เราก็ใช้เรื่องพวกนี้ในการที่จะพยายามที่จะทำความเข้าใจอธิบายสิ่งต่างๆนะครับ ซึ่งไอ้ความคิดแบบ man is a rational being เนี่ยมันก็มาแบบชัดเจนมากๆเนี่ยในสมัยที่เราเกิดการปฏิวัติวิทยาศาสตร์นั่นแหละนะครับในยุคช่วงในยุคสมัย modern age อะยุคนั้นมันก็เป็นยุคที่มันเกิดความเปลี่ยนแปลงทางความคิดความเชื่อหลายอย่างนะครับซึ่ง เราก็เรียกรวมๆกันในยุคสมัยนี้ว่าเป็นยุค Enlightenment นะครับหรือว่ายุคแสงสว่างธรรมัญญาหรืออีกชื่อหนึ่งก็อาจจะเป็น Age of Reason นะครับหรือว่ายุคแห่งเหตุผลนะครับ คือพอเกิดสายความคิดพวกนี้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุโรปเนี่ยมันก็ทำให้ คนพวกนี้พยายามที่ จะ พัฒนาองค์ความรู้ขึ้นมาและมันก็พัฒนาขึ้นมาได้มากแบบก้าวกระโดดเลยนะครับการที่ยุโรปเนี่ยมันเจริญก้าวหน้าขึ้นมากนะครับด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ทำให้ยุโรปเนี่ยนอกจากที่จะยกระดับนะครับมาตรฐานคุณภาพชีวิตแล้วก็สิ่งต่างๆขึ้นมาได้แล้วเนี่ยมันยังทำให้ยุโรปเนี่ยไม่นิ่งด้วยไม่อยู่กับที่นะครับแต่ว่ามีการแผ่ขยายนะครับแผ่ขยายอำนาจนะครับแล้วก็แผ่ขยายดินแดนออกไปในที่ต่างๆทั่วโลกในตอนที่ตอนนั้นนะยุโรปที่มีศักยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยชุมชนอื่นๆในโลกนะครับที่ยังไม่ได้พัฒนาเรื่องความรู้ทางวิทยาศาสตร์มากเนี่ยก็จะมองคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ต่างอะไรกับพวกเอเลี่ยนเลยเป็นโหมีผู้คนที่แปลกหน้าแปลกตาเข้ามาแล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆวิทยาการใหม่ๆมาคนพวกนี้มันก็เหมือนกับมีเมจิกอ่ะมันมีพลังวิเศษอ่ะซึ่งตัวเองไม่มีคนที่มีพลังวิเศษมันก็เลยมี อำนาจควบคุมอ่ะที่เหนือกว่านะครับแล้วก็ทำให้ ชาวชาวยุโรปเนี่ยสามารถที่จะไปปกครองหรือว่ายึดกุมที่ต่างๆในโลกได้นะครับมันก็เลยเกิดการล่าอาณานิคมเกิดอะไรต่างๆต่อมาในภายหลังมากมาย